<coughs> กินข้าวกับบักแตง แกงฮวกใส่บักแตงน้อย แกงฮวกใส่บักแตงน้อย แซ่บบ่ ฮะ
แซ่บ
บักแตงเปียบ่
ใหญ่
บ่ได้ฝานเปียกให้ <laughs>
บ่เอาปลาแดกใส่จักหน่อย
ใส่อยู่ บ่พอปลาแดกติ
อืม ไปดูไทยบ้าน
ใส่ ใส่ก้านหนึ่งพู้น แกงฮวกใส่บักแตงน้อย กินหลายๆ เนี่ยงัวซื้อมาให้อยู่มื้อแลงจะให้เขาลาบให้เด้อ
หืม
เนี่ยงัว ซื้อมาให้อยู่
เดี๋ยว
มื้อแลงจะให้เขาลาบให้
อืม
ซื้อมาไว้ดีก็มันบ่ได้ออกไปซื้ออีก ให้เขาเข้าตู้เย็นไว้ให้เขาเลิกงานมาให้เขา ลาบให้
ให้ไปละละ
<coughs> นี่ ผู้ใด
ที่ไปใส่จังวางท่าน
ข้อยก็ไปลำตั่ว
ไปมื้อนี้ติ
เออ
ไปล้ำทางไหน
สุรินทร์พู้นล่ะ
ตายฝนจิบหามจิบัง
หำเฮ็ดจั่งใด กินเบิดถ้วยเนี่ย
ไปจักมื้อมัน
ไปยาวเลยแหล้ว
ตาย <laughs>
ลงฮอดกรุงเทพพู้นน่ะ
ไปยาวเลยปานเข้าพรรษาติ
อืม อีกเดือนหนึ่งก็ปิดวงแล้วก็ได้เซาแล้ว เดือนครึ่งก็ได้เซาแล้ว
อันนี้เดือนหยัง
นี่เดือน เดือนมิถุนาแม่นบ่วะ
นะคะ
ฮะ
พฤษภา
พฤษภาติ
เก้า
แม่น
หัวโค้ง
อยู่นะมันเป็นเดือน
ใส่งวดโลด
อิหยังเราไปมื้อใดเกาะ
ไปมื้อนี้
เอาเนี่ยมานี่
กินข้าวแล้วไปอะ
เออ กินข้าวแล้วก็ไป
เอากูว่าอยู่ตอนกูลงมาบักม่วงครึ่งถุงคนนี้บักจองได้เอาไปบ่
แล้วไปก็กินน้ำยายแต๋ว
บ่
เออเหลืออยู่สองหน่วยกูว่าอยู่
น้ำยายแต๋วออกมาเอาแนวกินมาให้
ถ้าแม่แต๋วมาก่อนเขาเลิกงานกันให้แม่แต๋วขึ้นไปเอาเทิงตู้เย็นมามาลาบให้ก็ได้ ยินบ่
หือ
ก็ไปสั่งแล้วไว้ก็
เออ เออข้อยบ่สั่งเจ้าดอกเจ้าสิลืมข้อยไปสั่งแม่แต๋วดอก
อืม
แม่นสองทุ่มก็นั่งเซเวอยู่นานนั่นกระท่อมคือเก่าล่ะกูว่ามันถ่าไผพุ่นคันมันมีนั่นกูว่ามันห่อแนวกินไว้ถ่าย
ยายแต๋วตั่วมาน่ะ
อืม
บักปุ้ยพุ่นล่ะแม่นเขามาเฮ็ดไว้ให้ก็ได้
โอ้สิเบิดถ้วยอีหลีตั่วนี่ กินเบิด ลาเขามาสองมื้อแล้ว ลาโดนบ่ได้
มันเป็นลำว่าเสื้อแขนยาวสีขาวมาให้นะเด้อ
เออ
เอาเสื้อสีขาว
เอาแบบหมอห้อมบ่
ผ้าธรรมดาน่ะ
เออ
เอาข้อข้อกลม
กินเบิดเด้อ ชนเบิดถ้วยนั่น ไปเฮ็ดหมกฮวกก่อน หมกฮวกก็ใส่ตะไคร้บ่ก่อนฮึบ่ใส่เด้เนาะ
บ่นะ มันเหม็นคาวโอ้ยมันนั่น ขิว
ใส่ผักอีตู่หลายๆเอา
อืม
อันนี้ ของพี่สาวฟินแลนด์ ให้หกไปฝากพระเอกวรชัย อืม ห่อหมกฮวกเอาไปฝากป้า นี่ผู้ใดสั่น
นี่อันนี้ล่ะ มันบ่มีประโยชน์ ถามหาหยังสกุลโพด ลูกก็ออกลูกมันก็บ่อยากบอกให้มันนั่งอยู่ นั่งอยู่
อืม พี่น้องเดี๋ยว พ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนไปหาบักตอยตองมาห่อหมกฮวกก่อน บ๊ายบาย